มาใหม่ <laughs> มานานแล้วแหละแต่เพิ่งได้หยิบมาถ่าย ไฟเมเปิล ไฟเมเปิล pot lifter นะครับ มาดู ที่เพื่อนๆถามหากันนะครับ ราคาไม่แพงเลยถูกมาก มันคืออะไรวะพี่ pot lifter นะเราจะเป็น master chef กันละ นี่ไง นี่ไง ใช้หนีบไง เอาไปตั้งไฟ เก็บก็ปั๊บ ใช้ตัวนี้หนีบแทน เทราดไหม <laughs> ราดไปนู่นเลย คนที่มีชุดหม้อสนามที่เขาไม่มีก้านแถมมาด้วยนะครับ ในชุดที่มันเป็น sport sport หรือ smart smart หน่อย มันจะเป็นโบโบมาแบบเนี้ยโบโบมาแบบนี้เลยนะฮะ แต่ว่ามันซ้อนกันได้เยอะ พอซ้อนกันได้เยอะ อ้าวทิศแล้วจะจับยังไงวะ ก็ทำตัวจับแยกไปสิ ที่นี่เราก็มีขายนี่ตัวจับแยก เราก็ซื้อไปครับ ใช้ได้กับแทบจะทุกชนิดเลยนะ เพราะว่า ก้านมันกว้างนะครับ ตัวนี้จับแล้วก็แน่น รับรองไม่ร่วงลงมาแน่นะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอย เจาะรูมันก็จะมีความเบานะครับ แต่อลูมิเนียมอลลอยเนี่ยมันนำความร้อนนะ ระวังด้วยเวลาจับเดี๋ยวความร้อนมันจะเข้ามาตรงนี้แล้วเดี๋ยวมึงจะสะดุ้ง ไปซ้อมจับดูก่อน ก่อนจะไปออกแคมป์ออกค่าย เดี๋ยวอายเขาไอ้สัส โชว์หญิงนี่มันอายไม่ได้ไง ไปกลางวงเดี๋ยวมันเอาไปล้อ เดี๋ยวนี้วิดีโอใครเขาก็ถ่ายไปด้วย โอ้โหร้อนร้อน วางหม้อหกพังอีก ดูดีๆ หรือมีถุงมือสักอันหนึ่งถุงมือกันความร้อน ถ้าคุณเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วคุณจะรู้อะหรือว่าแค่หรือแค่แบบ ได้แต่อย่าแช่นานเพราะตัวนี้มันจะดึงอุณหภูมิได้มากนะครับ อยากได้ก็ลองติดต่อมาดูนะครับ เดี๋ยวผมลงไว้ในสื่อโฆษณาไว้ให้อ่ะ